อะไรคือศาสตร์ mathelogy ศาสตร์ mathelogy ศาสตร์แห่งการออกแบบตัวเลข สถิติตัวเลข ซึ่งขับเคลื่อนพลังงานชีวิตด้านบวก การร้อยเรียงตัวเลข คือหลักการที่สำคัญ เพราะพลังบวกที่เหมาะสมกับแต่ละปักเจกชนหรือตัวคุณ ต้องผ่านการออกแบบบุคลิกภาพตัวเลขที่ลงตัวเท่านั้น กว่าหลายหมื่นคนที่ได้สัมผัสกับศาสตร์ mathelogy คนที่พลิกชีวิตโดยเรื่องราวที่ได้พิสูจน์แล้ว ร่วมเพิ่มพลังบวกไปกับศาสตร์ mathelogy จากความจริงของคนเหล่านี้
ไอ้ช่วงปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะปี 2555 เลขสวย ก็โดนแจกการ์ดแต่งงานเยอะมากเริ่มคิดแล้วเฮ้ยทำไม เราไม่มีใครจนกระทั่งตอนนี้เราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเราอยากมีใครแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ยังแบบไม่เจอแบบทางออกหรือว่าทางสว่างสักทีถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกที่ happy หรืออะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ตามมาเนี่ยมันก็จะแบบว่าประสบความสำเร็จได้อะค่ะที่นอกเหนือจากปัญหาเรื่องความรักแล้วเนี่ยก็สำหรับสาวออฟฟิศอย่างเราเนี่ยก็คือปัญหาในเรื่องของ การงานใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนนะคะก็คือว่าเราก็อยากจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและที่ออฟฟิศของ mathelogy ใช่ไหมคะเขาก็จะแบบมีแบบสอบถามให้ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยก่อว่าคุณมีอาชีพอะไรแล้วก็จะแบบมีความต้องการว่าคุณอ่ะอยากจะแบบโดดเด่นเรื่องอะไรเป็นพิเศษเช่นการงานการเงินความรักหรืออยากจะมีชื่อเสียงทีนี้ดาวก็เลยจัดเต็มเลยค่ะว่าดาวอ่ะต้องการเรื่องอะไรและสิ่งที่ดาวนี้จริงๆนะคะก็คือเรื่องของความรักเลยนะคะแล้วก็เรื่องของการงานค่ะ หลังจากที่คุณแมนเขาทักมานะคะจากเบอร์โทรศัพท์เก่าๆเนี่ยเราก็เฮ้ยรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาของเราเนี่ยเราแบบมีปัญหาอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบอึ้งแล้วก็แบบทึ่งมากๆเลยค่ะซึ่งณตอนนั้นอ่ะในแบบในสมองของเราเราก็คิดเลยว่ายังไงนะเราต้องให้แบบทางคุณแมนเนี่ยออกแบบตัวเลขให้แน่นอนค่ะ ความโชคดีมากๆเลยที่หลังจากแบบใช้เบอร์โทรศัพท์จากศาสตร์ mathelogy เนี่ยค่ะการได้รับการโปรโมท จากที่ตอนแรกที่เราลุ้นว่าเฮ้ยเมื่อปีที่แล้วเราไม่ได้แล้วก็ fail มาแล้วใช่ไหมคะแต่พอยก็คือว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะมีโควต้าอยู่แค่2คนแต่ว่าถูกเสนอชื่อไปเนี่ย3คนใช่ไหมคะซึ่งเราก็คิดเฮ้ยเราจะติด1ใน2หรือเปล่าอะค่ะคือจริงๆอะประธานอะจะไม่ให้แต่ว่ารองประธานนะคะเขาจะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดปีนี้ดาวสั่งไม่ได้นะเขาไม่ยอมอะไรเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยตื้นตันนะรู้สึกแบบเฮ้ยมันใช่อะอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีเรื่องราวดีๆอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ดาวรอคอยมานานแล้วเนี่ยก็คือในเรื่องของความรักจนน้องๆที่ทำงานก็ทักว่าเฮ้ยพี่ดาวทำไมแบบหมู่นี้แบบสวยขึ้นคนที่แบบไม่เคยคิดที่จะแบบมาจีบเราก็กลับแบบ โทรมาแล้วก็งงอะไรอย่างเงี้ยแทนที่ว่าเราจะเป็นฝ่ายไป ให้ผู้ชายมาเลือก ก็เป็นกลับเป็นว่าตอนนี้เรามีเป็นฝ่ายที่แบบเป็นคนเลือกละ ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้เบอร์นี้ทำให้แบบชีวิตจากที่ดาวๆเนี่ยแบบโหแบบไฮแล้วก็แบบรู้สึกแบบมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็พูดคุยอะไรหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยเมื่อใช้เบอร์นี้จะไม่รู้สึกหงุดหงิดจะรู้สึกแบบปิด job ได้แบบทันทีทันใดเลยค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ดาวได้มีโอกาสรู้จักกับศาสตร์ mathelogy ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ไว้ใจในศาสตร์ mathelogy ของผม อย่าลืมนะครับ ตัวเลขเปรียบเสมือนเหรียญสองด้านที่มีทั้งด้านดีและไม่ดี การที่คุณจะได้รับพลังงานจากศาสตร์ mathelogy อย่างเต็มที่นั้นเนี่ยนอกจากจะได้รับการออกแบบเบอร์โทรศัพท์โดยเฉพาะแล้ว คุณต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นด้วยครับ ฝากถึงคนที่ยังไม่ได้เข้ามารับการปรึกษาจากผม หลายคนสงสัยว่าถ้าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว ชีวิตจะดีขึ้นหรือเปล่า ส่วนตัวผมแล้วผมมีความเชื่อว่าชีวิตคนถ้ามีอะไรบางอย่างในชีวิตเปลี่ยน ก็อาจจะมีผลมาจากการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเรายังไม่เริ่มที่จะเปลี่ยน เรา ก็จะไม่รู้จักการเปลี่ยนแปลง ผมแมนการินพิสูจน์มาแล้วว่าตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือมีอิทธิพลโดยตรงต่อผู้ใช้ หากคุณมีกลุ่มตัวเลขที่ดี พลังด้านบวกจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าได้อย่างที่คุณต้องการ ผมออกแบบตัวเลขแห่งความสำเร็จให้ผู้คนชั้นนำจากหลาย ๆ อาชีพมาแล้วมากมาย จนได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง เชิญพิสูจน์เบอร์โทรศัพท์ของคุณกับผมแมนแมธเธโลจี โทร 1900 111 665 แล้วหลายอย่างจะดีขึ้นจริง ๆ ครับ